ส่วนในส่วนตัวเป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีก็ว่าได้เป็นคนที่คุยสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือรักอาชีพในในด้านบริการแล้วคือเราพอลูกค้าเข้ามาที่ร้านเราแล้วเขาได้รสชาติของกาแฟ อเมริกาโน่ไปเติมนมเฉยเลยไม่ไงสั่งอเมริกาโน่แต่ไปบีบนมใจลอยไปได้ก็ไม่รู้ ชอบอ่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในการทำกาแฟมากกว่าการที่จะชิมกาแฟชอบ กลิ่นของกาแฟเพราะกาแฟหอมมากค่ะ ก็คือก็เลยเหมือนมีแรงบันดาลใจที่ให้เรามาได้ทำเป็นธุรกิจตรงนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็ทำงานอยู่ในส่วนราชการแล้วก็ออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองอย่างเช่นค้าขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดแล้วก็ค้าขายกระเป๋ามือสองอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็พอดีมีบุคคลสำคัญท่านหนึ่งเขาได้เชิญชวนมาขายกาแฟณสถานที่ราชการส่วนนี้นะเพื่อจะได้เป็นการบริการลูกค้าที่มาติดต่องานเกี่ยวกับอำเภอค่ะในส่วนในสถานที่ราชการ เมนูที่เราแนะนำส่วนมากเราจะแนะนำเป็นเมนูกาแฟสดซะส่วนใหญ่เพราะที่ร้านเราขึ้นชื่อด้วยเรื่องเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟกาแฟสดที่ร้านนะคะจะมีรสชาติหอมอร่อยและลูกค้าส่วนมากจะนิยมถ้าชอบกาแฟรสเข้มข้นก็จะเป็นเราจะแนะนำเป็นของเมนูเอสเปรสโซ่ค่ะส่วนถ้าลูกค้าต้องการรสชาติอ่อนนุ่มเราก็จะแนะนำเป็นเมนูลาเต้ค่ะจะมีส่วนอื่นก็จะมีเมนูเช่นน้ำผลไม้แล้วก็จะเป็นเมนูนมสดโกโก้อะไรประมาณนี้ค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าคือมีอยู่ในร้านคนเดียวลูกค้าก็รอได้เพราะเพราะลูกค้าต้องการเลือกแล้วที่จะเดินเข้ามาดื่มกาแฟที่ร้านค่ะ ลูกค้าที่มาส่วนใหญ่นะคะจะเป็นลูกค้าขาประจำมากกว่าค่ะ ที่มาดื่มที่ร้านเพราะว่าเราคิดว่าเขาต้องติดใจในรสชาติของกาแฟของเราอยู่แล้วเพราะว่าเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้า ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่เลยนะคะจะเป็นลูกค้าในส่วนราชการในละแวกนี้มากกว่าก็ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปก็จะเป็นประชาชนที่มาติดต่อราชการในในส่วนราชการใกล้เคียงอะค่ะเรามีความสุขมากในการที่เราได้ปรุงกาแฟให้ลูกค้าชิมแต่ละแก้วนะคะเราเห็นลูกค้าที่เข้ามาเดินเข้ามาหาเราเราใส่ใจในคุณภาพสินค้าตรงส่วนนั้นมากกว่าที่เราจะให้ลูกค้าได้ชิมกาแฟที่มีรสชาติที่อร่อย ไม่ดื่มกาแฟ ทานกาแฟไม่เป็น แต่เราเคยชิมแล้วนะคะว่ากาแฟรสชาติเป็นยังไง เราก็อยากจะรู้ใช่ไหมคะ พอเราได้ชิมไปเนี่ย มันรู้สึกว่ามันขม รู้สึกว่ามันมันทำให้ใจสั่นนอนไม่หลับ เราก็เลยไม่ได้ทานกาแฟแต่สิ่งที่สำคัญสำหรับที่ตัวเองได้รับกับจากกาแฟก็คือกลิ่นความหอมของกาแฟค่ะ มันทำให้เรามีพลังในการที่เราจะต้องชงกาแฟแต่ละแก้วนั้นให้กับลูกค้า บริการให้ลูกค้ามีเกิดความประทับใจกับรสชาติของกาแฟที่เราชงให้แต่ละแก้วอะ ในการที่เราจะขายกาแฟตอนนี้ที่ร้านกาแฟสดของเราเปิดมารวมปีนี้ก็ปีที่ห้าแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าเราจะทำธุรกิจกาแฟตัวนี้ไปอีกนานเลย แต่ก็คือเราก็ต้องได้รับโอกาสจากบุคคลที่ให้โอกาสกับเราค่ะ ดังนั้น <laughs> ทัศจะแนะนำเมนูเมนูกาแฟสดของทางร้านนะคะ หรือเมนูที่เราขายอยู่ที่ร้าน กาแฟสดของเรานะคะ ก็จะมี เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ ลาเต้ black coffee ค่ะ แล้วส่วนเป็นน้ำผลไม้เราก็จะเป็นเครื่องดื่ม น้ำเครื่องดื่มต่างเช่นบลูฮาวาย น้ำมะนาว น้ำมะนาวนี่เราใช้มะนาวสดจากลูกเลยนะคะ เราไม่ใช้มะนาวผงเมนูนมสด แล้วก็เมนูโกโก้ ชาเขียว ชาเขียวนมสดค่ะ แล้วก็ชาเขียวมะนาวน้ำผึ้ง คือเป็นเมนูที่หลากหลาย